สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้มาเปิดคลิปกับสวนจ้ะพี่น้องอยู่ท่ามกลางสวนบรรยากาศ สวนผักมากมายล้อมข้างอ้อมแอวพี่น้องมึงต้นดอกพริกเด้อนี่จ้ะ อันนี้เป็นเวลากลางคืนนะพี่น้องสองสามทุ่มแล้วจ้ะเสียดายบ่ได้มาบ่ได้มาฮอดเวลากลางวันสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งคักๆนี่ต้นดอกพริกเด้อจ้ะพี่น้องนี่ดกดกเต็มต้นเลยจ้ะเนี่ย อันนี้บ้านบ้านเจ้านายเนาะจ้ะบ้านเจ้าของร้านที่ข้อยไปเฮ็ดงานนำน่ะพี่น้อง เนี่ยปลูกผักเต็มเลยจ้ะมีทุกอย่าง อันนั้นเมื่อกี้เป็นดอกพริกทางพู้นก็สิเป็นไอ้หัวสิงไค หัวสิงไคกับไอ้ เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อน อันนี้เปิดแฟลชแล้วเด้อพี่น้อง ผักอีตู่ไทยเบิ่งแหน่พี่น้องงามงามปะนะอืม งามบ่จ้ะ ผักอีตู่ไทยอันนี้ตะไคร้นะคะ หรือภาษาอีสานเรียกว่าหัวสิงไคนะคะนี่พี่น้องบักพริก อันนี้ต้นบักพริกบ่ได้มีแต่ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาย่างไปชม ฝั่งทางนู้นก็มี อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นไอ้ อีตู่ไทยคือกัน เป็นบักถั่วจ้ะอันนี้มันใกล้สิหมดแล้ว นี่จ้ะอันนี้เป็นเครือบักถั่ว อันนี้อยู่เมืองไทเลอร์เด้อพี่น้อง อยู่เมืองไทเลอร์คนละเมืองกันนะคะ นี่คืออะไรคะ อันนี้ต้นนี้ยังบ่รู้พี่น้อง เนี่ย สวยจ้ะ โอ้ย นี่ต้น ใบเตย หอมเตย หอมเตย เดี๋ยวจะให้เบิ่งทีละอย่าง บักเขือ อันนี้บักเขือ นี่ผักอีตู่จ้ะผักอีตู่หรือใบแมงลักนั่นเองมีทุกอย่างนะคะป๊าดมีหอดอันนี้พี่น้อง มีหอดมะละมึงเนี่ยใส่อ่อมกบเนาะ เนี่ย มีหอดยอดมะละจ้ะเบิ่งอยู่อเมริกาก็ปลูกได้คือเมืองไทยเฮาทุกอย่างนี่จ้ะหน่วยมัน เนี่ย หน่วยมัน ยอดมะระโอ้เต็มต้นเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นบักพริกฝั่งทางนู้นเป็นต้นกล้วยเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ได้ย่างไปมันมืด อันนี้เป็น บักแข้ง นะคะ บักแข้งบักแข้งบ้านเฮาน่ะ แล้วก็ฝั่งทางนี้กะ ฝั่งทางนี้ก็เป็น อิหยังวะนี่ บ่รู้จ้ะอันนี้บ่รู้ เบิ่ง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  งามแฮงจ้ะ ผักอีตู่นะคะหรือใบแมงลัก ผักบุ้งจ้ะพี่น้องเบิ่งผักบุ้ง สวยมาก อันนี้ก็ผักอีตู ผักอีตู เบิ่งฝั่งทางนี้บัดนี้นี่ ฝั่งทางนี้ ใบบัวบกก็มีนะคะ มีใบบัวบก งามแฮงจ้ะ อันนี้จะเป็น ผักคาวตอง กินกับลาบแซ่บแซ่บจ้ะนี่ ผู้ใดเคยเห็นบ่ ผู้ใดบ่เคยเห็น นี่ผักคาวตอง คนอีสานเนาะส่วนมากจะบ่รู้จักผักข้าวผักคาวตองหรอก จะเป็น ฝั่งทางเหนือมากกว่า อันนี้คืออะไร โอ้ย มีหอกผักผักกะแยงบัดที่นี่ ผักกะแยง ป๊าด มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอีหลีตัวนี้ นี่ผักคาวตองงามงามจ้ะ งามแฮงมื้อนะ ผักคาวตอง อันนี้ใบบัวบก หรือผักหนอกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ พืชผักสวนครัวพี่น้อง อ่า หัวสิงไคร้ ใบมะกรูด บักเขือจ้ะ บักเขือ บักเขือ คือจั่งบักเขือคืนน่ะ บักเขือ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ มีฝั่งนี้ด้วยนะคะ ขออภัยเด้อพี่น้อง มันอาจจะมืดเพราะว่า มันเดึกแล้วจ้ะ สามทุ่มกว่าแล้ว มาเบิ่งมุมนี้ บักถั่ว ถั่วฝักยาวพี่น้อง งามงาม แต่ว่ามันก็ใกล้สิเหลืองไปแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็น พริก อืม แล้วปลูกพริกอ้อมสระน้ำเลยพี่น้อง เนี่ยจะเป็นสระน้ำ สระว่ายน้ำเนาะจ้ะ ไปสิพากันไปเบิ่งข้างบน ตามมายังเวียนนี่โตนแล้วเด้นี่ มันเดือดโพดหนาว โอ้ จะพาไปดูข้างบนนะคะ บรรยากาศ แม่ครัวกำลังทำอาหารนะคะ
ไปไหมาเนาะเวลามื้อนี้
ฮะ
ข่าวไปช้อปปิ้งไหนมาเนาะ
โอ้ยไปเฮ็ดแหนมเข้าแล้วก็เลยเข้าไปเลาะหน่อยหนึง
ไปถ่ายพืชผักสวนครัวมาเมื่อกี้เนี่ย
เนาะ
ยางงามเลย
แค่เอาตัวนี้โรยใส่หมุนหมุนใส่แค่นั้น
กำลังเฮ็ดกับข้าวจ้ะพี่น้อง
เอากระมังมีกระมังบ่
มาเด้อค่ะมากินข้าวอีสานบ้านนา
มีกระมังบ่คุกคุกคุก
ทำอะไรกินคะ
กระมัง
วันนี้อาหารเยอะเลยค่ะ มีหยังแน่ตลาด
เลยว่าเข้ามัดมาแล้วนั่น
โอ้หลายหลาย
หลายแห้งพี่น้องหลายจนบอกว่าถูกว่าสั่นเออ
หลายอีหลีเหรอบอกบ่ถึกเลยมันหลายโพด
ถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดแล้ว
อันเอาไปเพิ่นเบิ่งแน่น่ะนะ
อีหยังล่ะ
อันทอดอะนะ
อ๋อ
อันแหนมเขาบ่เคยกินแหนมเขามีแต่เมืองลาว
แหนมข้าวพี่น้องแหนมข้าว
แหนมเขาเล่าวคนเล่าวทั้งลาวเฮ็ดนี่น่ะ
นี่ แหนมข้าวลาวว่าสั่น โอ
แหนมเขาล้าวต้มข้าวเปียกลาวก็มีในแอบนั่นน่ะพี่นิด
เออได้ข้าว
นี่บ่
เออต้ม
เปียก
อันนี้ก็เปียกลาวจากคน
ข้าวเปียกในแอบลาบเป็ดปิ้งดูกหมู
ลาวเด้อจ้ะบ่แม่นว่าคนอีสานคนประเทศลาวนะคะ
คนประเทศลาวเด้อ
เจ้าอยู่ประเทศลาวเด้อเนาะ
จ้า
นี่จ้ะเราอยู่ประเทศลาว
สบายแล้ว
แล้วเฮ็ดอาหารคนลาว
โบบอกสามีหรือยัง
สามี เงียบไปเลยสงสัยรับเหรอ
ไม่มี
เออ
สามีแล้วก็ตอบไม่มี
วันนี้สามีไม่มีค่ะ เสียดายข้างล่างมันมืดเนาะ
เจ็ดแล้วกันว่าอยู่อยู่แล้วกัน
โอ้ย
ย่างไปไฟกับหูอยู่ตัว
มันหงอยู่ตัวมันก็บ่คือยังมึงเว้น
ไอ้พวกจะเดินไปเก้าอี้ไปนะ
เขาอยู่ใส่
ฮะ
แค่นี้ละจ้ามาพอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวรถวิ่งไม่ได้เพราะมัน